อะไรนะ
เยอะเลยค่ะ
ทำไม
คุยเหี้ยอะไรขนาดเนี่ย เขาแค่ถามมึงไม่ตอบก็จบไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นบอกเขาเลยว่ามึงกำลังท้องอยู่กับลูกกูอ่ะเนี่ยมึงกำลังท้องคนที่สามอยู่อ่ะ
อีก
มึงไม่พูดอ่ะ เหี้ย อายุเท่าไหร่แอนทำอะไรครับนอนเล่นมือถือ แล้วชื่ออะไรนนท์ครับ อายุเท่าไหร่ก็ได้เลขถูก25วุ้ยผู้อีสาน ป๊าด
ห่วงหรือเปล่าพูด
เธออยู่กับใครเหรอหลายคนอยู่นะ
ห่วง
<laughs> ไล่ไปก็เยอะอะ <laughs> ไอ้ดอกมันพูดแบบอยู่กับผัวลูกอ่ะ กี่คนแล้วเนี่ย เบื่อไม่มีอะไรทำทำไร อีดอกตอบนอนเล่น มึงไม่บอกไปล่ะไม่มีอะไรทำมึงก็ไปหางานทำ แม่ง
ห่วงเมียเหรอ
คุยที่อะไรกูบล็อกแม่งเลย
เอ้ยจะบล็อกทำไมสงสารเขา
เอาเขาเป็นพ่อไง
ทำไมอ่ะ
บล็อกไง บล็อก ต้องคุย
ทำไมอ่ะไหนบอกไม่รักกูแล้วไง
ถ้ามึงกดเลิกบล็อกนะ
ไหนบอก
แสดงว่ามึงมีใจให้มัน
ไหนมึงบอกว่ามึงไอ้นี่ไง
มึงยังอยู่กับกูอยู่มึงไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับกู
ไหนมึง มึงรักกูไหม
กูรักมึงอยู่
ตกลงรักไหมเนี่ย
เออรักกูรักมึงอยู่ กูยังมีใจให้มึงอยู่
ตลกมึงไหม